อยู่บ้านก็ได้กินสุกี้ยากิจากร้านเฮียนพรสดีเด็ดนะคะ วันนี้สั่งมาเป็นเซ็ต sukiyaki หมูกับเนื้อ อันนี้จะเป็นเนื้อนะคะ เนื้อก็ปริมาณกินได้ สองถึงสาม คนใส่ไข่มาด้วย พร้อมกับน้ำจิ้มและชุดผัก ผักก็จะมี เห็ดเข็มทอง มีวุ้นเส้น แล้วก็มี ผักกาดขาว มีเป็นต้นหอมนะคะ ขึ้นช่ายผักบุ้งด้วยค่ะ พร้อมกับน้ำซุปนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาเอาลงหม้อกันนะคะ โอเค หลังจากที่เมื่อกี้เราดูแล้วว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้เราจะได้เวลาเอาเนื้อลงแล้วนะคะทาดาเนื้อพร้อมไข่นะคะ ปริมาณเยอะอยู่นะคะกินได้หลายคน อันนี้อยู่ที่ความชอบว่าเราจะตีตีไปเลยดีกว่า ตีไข่ลงไปเพื่อความนุ่มของเนื้อนะคะ พร้อมแล้วใส่เลย เพื่อความอร่อยอร่อยแล้วก็เอาน้ำซุปมาใส่ ในนี้ เพื่อชามไม่เลอะและใช้ล้างง่ายด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็กระจายเนื้อให้ทั่ว แล้วก็ตุ๋นต่อก่อนนะคะทุกคน โอเค ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนของการ ต้มเนื้อกันอยู่นะคะ รอเนื้อสุกอีกไม่นานค่ะ แล้วก็พอตักขึ้นแล้วเราก็โรยด้วยผักแต่ก่อนช่วงนี้นะคะ เราต้องใส่ผักลงไปต้มด้วยเพื่อความสะอาดของเรานะคะ ตอนนี้นะคะ เรายังมีเห็ดเข็มทองอีกหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เริ่มสุกแล้วนะคะ ส่วนวุ้นเส้นเราจะใส่ทีหลังค่ะ มันร้อนเกินไปนี่ค่ะเนื้อ เนื้อเริ่มได้ที่แล้วนะคะ พอดีกับที่ เอ่อกับที่ผักจะสุก ส่วนถ้าเป็นหมูนะคะอาจจะต้องนานกว่านี้นิดนึง ของหมูเนี่ยแนะนำให้เอาเนื้อลงก่อนเลยค่ะ แยกไข่เอาไว้ ให้เอาเนื้อหมูลงก่อน เพราะว่าผักมันสุกง่ายกว่าหมูนะคะ ช่วงนี้เราต้องกินร้อนกันนะคะ โอเคค่ะกลิ่นหอมมาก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 ช่วงนี้นะคะเราก็เบาแก๊สลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าเรายังมีวุ้นเส้นกับผักอีกนิดหน่อย นะคะจะตุบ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 เลยนะคะ ใส่วุ้นเส้นแล้วนะคะทุกคน ใส่ลงไปค่ะ น้ำซุปนี่ก็ขนาดกำลังดีกับตัวเนื้อเลยนะคะ ราคานี่ประมาณ อันนี้คือชุดหนึ่งเนี่ยร้อยสี่สิบห้าบาท หรือร้อยสี่สิบเก้านะ เดี๋ยวดูหน้าเพจได้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นหมูเนี่ยจะราคาถูกกว่า คือประมาณร้อยยี่สิบห้าบาทนั่นเอง สั่งได้ทุกช่องทางที่ร้านรสดีเด็ดเฮียนพนะคะ จะสั่งผ่าน Grab ผ่าน ไลน์ แมน ผ่านอะไรก็ได้นะคะขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราก็ใส่ผักลงไปให้หมดเลย ช่วงนี้เรากินผักกันนะคะ สุขภาพแข็งแรง จริงจังมากอู้ว้าวว้าวว้าว เราก็ได้เวลาเร่งไฟขึ้นมาอีกนิดนึง ตอนนี้กลิ่นขึ้นช่ายตีจมูกมากค่ะ หอมมาก ใส่ลงเนื้อค่ะ โอ้ เนื้อเด้งมากๆเลยทีเดียวนะคะ เยี่ยมไปเลย ตอนนี้เราเดือดอีกสักนิดนึงเดี๋ยวเราก็จะกินได้แล้วนะคะ วิธีการกินของเราก็คือ เราก็ใช้ชามที่เราใส่ไข่เมื่อกี้นะคะประหยัดน้ำด้วยค่ะช่วงนี้ รอสักครู่นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราเพิ่มไฟสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปิดแก๊สแล้วค่ะ โอเค มาค่ะ เราปิดแก๊สก่อน ปิดแก๊สเรียบร้อยฟรุบวับจากนั้นเราก็ตักใส่ชามเลยค่ะด้วยความที่เราประหยัดกันอยู่นะคะเราก็ต้องใส่ชามเดียวแบบนี้เลย ฮึบ เนื้อเนื้อเนื้ออยู่ไหน <laughs> เนื้อก่อนนะคะเนื้อก่อน อู้ว้าวว้าวโอเคค่ะตักใส่ชามเลย ผักแน่นมากเลยนะคะเป็นคือแบบว่าเหมือนที่ร้านเขาเตรียมมาให้หมดแล้ว เหมือนเราแค่เอามาลงน้ำแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีน้ำจิ้มด้วยนะคะ สำหรับชามที่หนึ่งเบาๆกันไปก่อนเพราะว่าเราอยู่กันหลายคนกินกันหลายคนนะคะ ไปค่ะและตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสุกี้ยากิเนื้อนะคะจากร้านรสดีเด็ด by เฮียนพนะคะแต่ว่าไม่จบเท่านั้นค่ะเดี๋ยวเราจะมีน้ำจิ้มราดด้วย และตอนนี้นะคะก็มาถึงน้ำจิ้มแล้วค่ะสูตรเด็ดนะคะนี้จะเป็นสีเข้มนิดนึงน่าจะเผ็ดตามสไตล์ของร้านเฮียนพนะคะ เลือกตามความชอบเลยนะคะว่าชอบรสชาติขนาดไหนแต่อันนี้เอาเดิร์ฟด้วยความเคยกินว่ามันเผ็ดนะคะ สุดยอด เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสุกี้เนื้อค่ะ